สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยๆครับวันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่จือนะครับกับเหรียญพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยครับ รูปแบบเหรียญก็มีทั้งสองพิมพ์นะครับทั้งพิมพ์ครึ่งองค์และพิมพ์เต็มองค์นะครับรูปแบบเหรียญก็เป็นรูปแบบเหรียญพัดยศนะครับด้านหน้าก็ก็จะมีของพญานาคคู่ด้วยนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหยันประจำตัวของ หลวงปู่จือเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันรุ่นนี้มีทั้งตัวแถมตัวจองและตัวรายการลุ้นเนื้อนะครับรายการลุ้นเนื้อจะเป็นกล่องสีส้มอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญแรกก่อนเลยโอ้โห องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาจีวรโอ้โหมาดูหน้าหลวงปู่ครับนี่ครับฝัง เพชรโอ้โหฝังเพชรนะ ลงยาได้ดีไม่เลอะนะครับนี่ส่วนรายการอื่นๆรายการอื่นนี่ดูครับดูไหม เนื้อเงินกับกระไหลเงินนะครับดู ถ้าดูผิวเผินนี่โอ้โห ทำไมฝังพลอยนี่แยกกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับนี่นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่รุ่นนี้ก็ติดใบรายการชัดเจนนะเหรียญนี้เป็นรายการที่สิบสองครับกระไหลเงินลงยาจีวรลงยาลายธงชาติพิมพ์ครึ่งองค์นี่ชัดเจนนะ โอ้โหเหรียญกระไหลเงินเมื่อกี้ที่ผมโชว์ไปก็เป็นกระไหลเงินเต็มองค์นี่ ใบรายการชัดเจนนะครับนี่กระไหลเงินเต็มองค์อย่างนี้ นะครับ ต่อโค้ดเพียบเลย นะครับนี่นี่มาดูกัน ดูกระไหลเงินนี่เหมือนเนื้อเงินเลยนะครับแล้วก็จะมีของรายการพิเศษก็มีหลากหลายนะครับรุ่นนี้ก็ทำพิเศษเยอะนะครับอ่ะเหรียญนี้อ่ะเหรียญนี้ออกมาพอดีอ่ะเหรียญนี้ออกมาได้นะ นี่ครับเหรียญนี้โอ้โหนี่เป็นพิมพ์เต็มองค์เช่นเดียวกันครับรายการพิเศษคืออะไรต้องดูครับนี่ครับ เป็นเนื้อฉนวนมวลสารฝังพลอยส้มเซอร์ไพรส์หลังลงยาเรืองแสงโอ้โห ลงยาเรืองแสงเป็นไงโอ้โหเนื้อชนวนนะครับฝังพลอยส้ม นี่ครับด้านโอ้โหนี่ไงลงยาเรืองแสงตัวนี้อ่านดูต่อโค้ดอะไรบ้างเนี่ย นี่เป็นรูป ก้อนเงินนะครับเนอะด้านใน อันนี้ก็มีต่อโค้ดโอ้โหดูครับหมายเลข ลงยาเรืองแสงเนาะด้านหลังนะครับอย่างนี้ โอ้โหถือว่าสวยเลยนะครับ นี่อ่ะต่อไป มีอะไรพิเศษพิเศษอีกเนื้อนี้ก็สวยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อโอ้โหน่าจะเนื้อ สาม เค รายการที่หก สาม เค พิมพ์ครึ่งองค์ โอ้โห สาม เค ทำได้คมชัดนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อ สาม เค โอ้โหสวยดี เฮ้ยต่อโค้ดไม่เหมือนกันด้วยนะโอ้โหแต่ละองค์ต่อโค้ดต่างกันด้วยนะครับอันนี้ต่อโค้ดซ้ายขวาเหมือนกันแต่เมื่อกี้องค์พิเศษฝังพลอยต่อพิเศษแล้วก็มีนี่ครับอีกหนึ่งองค์ตัวอย่างของผม อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับลงยาจีวรพิมพ์ครึ่งองค์นี่ทองทิพย์ซาตินงานซาตินก็ สวยนะครับลงยาขอบลงยาจีวรด้านหลังก็ นี่เป็นโค้ด ก้อนเงินกับนี่โค้ดโอ้โหแต่ละองค์โค้ดต่างกันด้วยนะครับเนี่ย เฮ้ยแต่องค์นี้พิเศษจริงนะเนี่ยดูแล้วดูดิครับข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ยันนี้แต่ข้างนี้นี่ดู เป็นลงยารูปหลวงปู่อีกโอ้โหน่าเก็บสะสมอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ และครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญหรือ YouTube เอ็มสายบุญได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ